มา
อ่า
พี่น้อง ผัดข้าวมื้อนี้ ลูกเต้าสามีอยากกินพี่น้องเอ้ยผัดข้าวกันเด้อค่ะเด้อมาผัดน้ำมันใส่
อ่ะ เซฟเซฟกระทะห้างพาเห็ดพี่น้องเลยเห็ดน้ำเพิ่นพี่น้องเห็ดลองบ้างเพื่อได้ล้านวิวคือเขาทุบ
ลองเบิ่ง ปุ๊บแล้ว
ทุบเดี๋ยวเฮ้ ทุบเฮ้ ทุบ
อืม
ทุบเออเอา
อืม
คอระเบาะทิมโอ
ฮ้อนแล้วทิมบ่นี่ทิม้บ่นี่ <laughs>
ทุบไข่ไส้
เดี๋ยว
โอ้เดี๋ยว
ให้น้ำมันหอมก่อนไหม
เออเจ้านี่ยุ่งขนาดเชฟกระทะห้างเจ้าพาช่วยเฮ็ดบ่เคยเฮ็ดอาหารเฮ็ดลองเบิ่งแต่ก่อนยายนี่เคยเฮ็ดอยู่ร้านภัตตาคารมาก่อนจักปีอยู่ประตูน้ำ
อืม ห้าปี
ห้าปี
แต่ว่าเขาไม่ได้พัดเข่าได้ป่ะ
เออ เพราะมันทุกข์มันยากเฮ็ดเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังมันยากก็เลยลาออกมาอยู่บ้าน
<laughs>
อืมเพิ่นไปเฮ็ดงานเป็นเชฟ อยู่ประตูน้ำคือกัน อาทุบ
เย่เห็นบ่
โอ้
อืมมันก็บ่คือเขาแล้วเนาะเออ
เฮ็ดมือเดียวคือเชฟบ่ได้เราเอาลองเบิ่ง
บ่ได้แล้วนะนี่เด้โอ้ยได้กินเปลือกไข่แม่เจ้าได้กินเปลือกไข่แม่
ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง เอาเกือบได้
โอ้ย
เออเกือบได้เกือบได้
ทุลักทุเลแท้นี่
เออ ตบมือตบมือคือเชฟกระทะห้างลองเบิ่ง
ตบมือ
เออ เอาเฮ็ดจะได้ใส่หยังบาดนี่ ใส่หยังใส่หยัง
ใส่ซอส
ใส่ซอสเอาตบมือตบมือเฮ
ตบมือ บ่ทิมเลยเด้อพี่น้องเด้อทิมคือเขาบ่ได้มันสิเหี่ย
เอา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 ลองเบิ่ง
ผงนัวเออ
เออเชฟกระทะห้างระบาดขนาดเลยพี่น้องมานี่เป็นโน
น้ำตาลพี่น้อง
มันสิแซ่บคือเขาบ่
เสียบคือเก่า
อืมอันคุณหญิงคุณนายทั้งหลาย <laughs> คันคิดว่าจะค่อยเฮ็ดอาหารสกปรกกะผ่านไปเด้อ
เออบ่ต้องเบิ่ง
บ่ต้องเบิ่งก็เฮ็ดแบบบ้านนอกคอกนานี่ล่ะ
มาเข่าใส่พี่น้องเอ้ย
ใส่ข้าวที่บ้านนี่
ใส่เข่าจ้า
โอ้กระทะเจ้าคือน้อย
เอากระทะนี่
เอา เอาเทียมเทียมย้อนเทียม บ่ย้อนย้อนกระมังบ่ย้อนบ่ได้
โยนบ่ได้มันสิแตก
มันบ่คือเขา เอาย้อน
บ่โยนดอกบ่โยนดอก
เอ อ ย้อนบ่ได้กระเทบกระทะห้างคนเนาะ
โยนบ่ได้
มันสิแตกคนเรา โอ้ กุ๊กนี่เถียงเลยกุ๊กนี่เถียงขนาดเลยกุ๊กนี่โอ้ หูจักเป็นกุ๊กอยู่ ประตูน้ำสี่ห้าปีเถียงเถียงคนกินอีก
เอ๋
เออ เอาพัดพัดสิกสิกคือเทพกระทะห้างไหนบ่โยน
ห่วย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  มันสิบ่เหี่ยหมดติ
สิกสิกคือเทพกระทะห้างเราบ้างเนาะ
เนาะ
เออเออเอ
เออ เออ
อตบมือ
เออเป็นอยู่พี่น้องเป็นอยู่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 
เอ อ สิบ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 คือกระทะเชฟกระทะห้าง น้ำตาลชูรสเท
ใส่แล้วจ้าใส่แล้ว
ใส่ระเบาะ
มันสิเค็ม
เออเออเอ้อ
เออ โอ เป็นอยู่พี่น้องเป็นอยู่ เอาหอมใส่เข้าไปนี่เห็นไหมนี่
เออเออตบมือ
หอมบ่อึด
เอออันนี้ถ้าถ้าใส่แล้วเราบอกเด้อ
แม่วางก่อน เออเป็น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 
เป็นเซฟมาห้าปีอยู่ประตูน้ำพี่น้องเอ้ย
ซีมก่อน
ไม่เฮ็ดปันลูกปันปัวกิน ปันลูกปันหลานกิน
อ้าวแซ่บอยู่เด้เหรอ
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
เอาเทใส่จานแล้วโยนกระทะทิ่มบ่ซัดมันสิบ่คือเซฟกระทะห้างเด้อ
ตายรถ
ต้องโยนบ่โยนบ่ได้ต้องโยน เออ
เอาเอาเอา
เอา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 
เหียซะเนาะเนาะ โอ้ยเหีย
เอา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 โยน โยนเออ เรียบร้อย เอ้ย
โอ้